สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้ ก่อนท้องว่างไม่ใช่ท้องว่างนะคะก่อนอาหารมื้ออาหารทุกๆมื้อหรือว่าช่วงระหว่างวันนะคะปิ่นก็จะดื่มคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนของเราก็คือคอลลาเจนลาออค่ะคราวนี้ปิ่นอยากจะมา ใช้คำว่าบอก นะคะเพราะว่าเคยได้ยินเพื่อนๆบางคนบอกว่าเนี่ยฉันมีคอลลาเจนนะปิ่น ที่เธอของเธอน่ะมันคืออะไรแต่ว่าของฉันน่ะมันจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเม็ดบ้างเป็นผงบ้างแล้วก็ตามไปด้วยวิตามินซีนะคะส่วนของเราเนี่ยปิ่นจะบอกว่าคอลลาเจนลาออนะคะคุณมี ลาออหนึ่งซองไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อวิตามินซี น้ำมันรำข้าวแล้วก็ เขา รวมไว้ในในในซองนี้ซองเดียวแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญ ในเนี้ยไม่ใช่มีวิตามินซีจากส้มอย่างเดียวนะคะมีวิตามินซีจากแอปเปิลนะคะสเต็มเซลล์จากแอปเปิลด้วยค่ะแล้วก็ราสเบอร์รี่น้ำทับทิม แล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะก็มีเมล็ด องุ่นค่ะงั้นเพื่อนๆที่ตามหา วิตามินหรือว่า สารสกัดที่เขาเรียกว่าอะไรครบนะคะในไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ในละออกล่องนี้นะคะมีครบให้แล้วค่ะดังนั้นขอฝากนะคะละออคอลลาเจนซึ่งสารสกัดแน่นๆมากเดี๋ยวปิ่นจะลงให้ดูหลังจากคลิปนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ดื่มแล้วเห็นผลยังไง เห็นผลเรื่องผิวพรรณเรื่องข้อต่อเรื่องกระดูกแล้วก็โดยเฉพาะปิ่นมีปัญหาเรื่องตะโพกนะคะซึ่งก่อนหน้านี้จะเดินเยอะๆไม่ได้หรือออกกำลังกายมากๆก็ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เดินได้ถึงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะงั้นขอฝากค่ะ คอลลาเจนลาออที่ตอบโจทย์ให้เรื่องผิวพรรณแล้วก็ปวดข้อปวดกระดูกแล้วบำรุงไปได้ในหลายๆเรื่องนะคะขอฝากค่ะหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองราคาสามร้อยแปดสิบเก้าบาทแต่ถ้าจะซื้อในราคาพิเศษนะคะสี่กล่องนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ ข้อมูลต้องการข้อมูลเพิ่มเติมปิ่นยินดีแนะนำนะคะติดต่อสอบถามได้ค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณค่ะดื่มกันก่อน รสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็ไม่คาวเลยค่ะ มาดื่มกันนะสวัสดีค่ะ